สวัสดีครับ พบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่หนึ่งห้าเก้า ดวงชะตาวาสนาฟ้ากำหนด สิ่งดีๆถูกกำหนดเอาไว้แล้ว นะครับ คนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับผม บ่งบอกถึงสัญลักษณ์อะไรบางอย่างในตัวของคุณนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นสำหรับคนลายมือกากบาทเลย นะครับ คนลายมือกากบาทมันบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ที่ตาปั๊มลงมานะครับ ปั๊มลงมาที่มือนะครับ ปั๊มลายมือกากบาทนะครับ ปั๊มมาว่านี่คือสัญลักษณ์ของคุณ อย่างเช่นอะไรครับ ไฝสิวนะครับ เขาเชื่อกันว่าถ้ามีไฝตรงไหนนะครับ จะมีโชคลาภเงินทองวาสนา คือตรงอวัยวะเพศนะครับ ก็เช่นเดียวกัน กากบาท ถ้ากากบาท X ตรงกลางหัวใจจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น หรือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะครับ ที่ใครมีกากบาท สาม เอ็กซ์ ตรงกลางหัวใจ นะครับ แต่ว่ามันต้องดูลักษณะด้วยนะนะครับ ไม่ใช่พูดขึ้นมาบอกเป็นกากบาทแล้วทำไมไม่เป็นไปตามนั้น มันต้องดูลักษณะเหมือนกับโงเ่เฮงนะครับผม นั่นคือลักษณะ แต่เรามาพูดถึงคลิปนี้เรามาพูดถึงนะครับว่ากากบาท X ตรงกลางหัวใจนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ต้องใช้คำนี้นะครับว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าอะไรก็แค่เป็นลายมือพอดีนะครับ บังเอิญนะครับ ไปโดนมีดบาดเข้านะครับ กลายเป็นกากบาทตรงนั้น ก็ถือว่าเป็นตาที่มันบ่งบอกออกมาแล้วว่าสวรรค์ประทับให้แก่ท่านแล้ว ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ <laughs> ว่าอยู่ดีๆจะโดนมีดไปบาดแล้วมันเป็นเป็นลายกากบาทขึ้นมา ก็เป็นไปตามนั้น นะครับ เหมือนกับความเชื่อที่ว่ามีการที่จะไปสักลายมือให้มันเป็นไปตามนั้น มันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับ เหมือนกับการอาศัยกรรมนะครับ จะเป็นหน้าอกนะครับ หน้าอกฟูนะครับผมจะมีสามีที่มีวาสนาบุญวาสนา เชื่อไปตามนั้นในตามตำรา นะครับผม แต่ว่าเราพูดถึงว่ากากบาทห้ามแช่งใครเด็ดขาด นะครับ ท่านเชื่อกันหรือไม่ว่าคนกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับ หรือว่ากากบาทสเปซสบะอย่างนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องระแวดระวัง เพราะว่ามันมีความรุนแรง มันมีความอาถรรพ์นะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีอาถรรพ์ดีและอาถรรพ์ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าคิดแช่งใครนะครับ ไม่ใช่ว่าเออเราแช่งเขาแล้วเรามีความสุขนะครับ มันจะย้อนมากลับมาสู่ตัวท่านสามเท่า นะครับ หมอซันใช้คำนี้เลยนะครับ เหมือนกับการที่เราไปกระทำกับใครโดยที่เราเป็นผู้ใหญ่นะครับ เรามีความรู้ เรามีวิชาความรู้ เรามีสติปัญญาเหนือกว่าเขา เขาเนี่ยไม่มีอะไรเลย น่าสงสารมากๆ แต่เราไปกระทำเนี่ยนะกฎแห่งกรรมมันจะแรงเป็นสิบเท่า นะครับ สิบเท่ามากๆในเมื่อคุณรู้และยังกระทำนะครับผมในเมื่อคุณมีความคิดมีความอ่านที่สูงกว่าชาวบ้านเขามีลายกากบาท X เป็นบ่งบอกว่าเป็นคนมีสติปัญญานะครับแล้วมีเซนส์ที่รุนแรงนะครับกากบาทก็บ่งบอกแล้วว่าเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ นะครับมันก็เป็นสามเหลี่ยมอยู่นะลองสังเกตให้ดีเพราะฉะนั้นดวงชะตาวาสนารู้แล้วอย่าด่าใคร นะครับจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังบ้าง นะครับว่า มันมีบุคคลท่านหนึ่งนะครับมีประสบการณ์นะเราต้องใช้ประสบการณ์นะครับผมไม่ใช่บอกว่าเราจะอ่านไปตามตำราในตำราบางทีไม่มีจริงๆนะครับเรื่องพวกนี้ครับท่านจะไปหาตำราเปิดอ่านไม่มีนะครับไม่มีหลักฐานใดๆยืนยันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ได้เลยนะครับว่ากากบาทจะเป็นอย่างนี้นะครับเราใช้บทพิสูจน์กันนะครับมีบุคคลท่านหนึ่งนะครับหมอซันใช้คำว่าเป็นคนรู้จักแล้วกัน นะครับแต่จริงไม่จริงไม่รู้นะครับลองรับฟังกันดูนะครับคนลายมือกากบาทบุคคลท่านนี้เขาเชื่อว่านะครับมันมีอะไรสื่ออะไรบางอย่างเข้ามาเยอะแยะมากมายอย่างเช่นอะไรไหมครับ รูปรสกลิ่นเสียงกลิ่นเสียงนะครับจะเป็นอะไรรูปก็มองเห็นนะครับ มองเห็นกันจะๆตาเนื้อเลยนะครับก็คือเห็นเห็นภูตผีวิญญาณปีศาจนะครับนี่หนึ่งนะครับรูปรสนะครับอาจจะชิมแล้วรู้สึกเฮ้ยมันแปลกๆเกิดขึ้นนะครับอย่างน้ำอย่างเงี้ยนะครับชิมแล้วเหมือนหญ้าเลยน้ำหญ้านะครับอาจจะมีความสัมผัสอะไรพิเศษนะครับเพราะว่าอะไรมันคือน้ำมนต์นะครับแต่ว่าคนอื่นชิมแล้วไม่รู้สึกอะไรแต่คนนี้ชิมนะครับปุ๊บขันน้ำมนต์อยู่นี่พอดี <laughs> นะครับผมทำน้ำมนต์นะครับบัวธนูปุ๊บ กินมันหืมหญ้าเต็มหน้าเลยนะครับกินหญ้าเต็มเต็มนะครับรับมาเต็มเต็มกินโคลนกินหญ้า เชื่อทันทีว่าน้ำนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะครับน้ำมนต์นั้นมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะครับรูปรสกลิ่นกลิ่นก็อย่างเช่นนะครับดอกไม้นะครับกลิ่นดอกไม้กลิ่นธูปกลิ่นเทียนนะครับกลิ่นดอกไม้เขาก็เชื่อว่าเป็นนางฟ้าเทวดาเข้ามาสถิตอยู่ในบ้านของท่านนะครับก็จะได้กลิ่นดอกไม้โอ้บ้านนี้มีความสุขแช่มชื่นนะครับ บ้านนี้มีความสุขแช่มชื่นกลิ่นธูปกลิ่นเทียนนะครับเวลาจุดธูปบูชาพระนะครับแต่ว่าเราไม่ได้จุดธูปแล้วอยู่ดีๆเราได้กลิ่นนะครับได้กลิ่นธูปกลิ่นเทียนเกิดขึ้นภายในบ้าน นะครับกลิ่นธูปกลิ่นเทียนเกิดขึ้นในภายในบ้านโอ้โห มันชัดเลยนะครับเป็นเทพชั้นพรหมนะครับ นะครับลองฟังของที่ครูบาอาจารย์เล่ามาก็ได้นะนะครับหลวงปู่ฤาษีดำมีอยู่ในคลิปนะครับ เป็นเทพชั้นพรหมแล้วถ้าเป็นกลิ่นเหม็นล่ะ กลิ่นเหม็นเน่าปลาเค็มปลาลา <laughs> อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ ปลาร้ามาจากไหน <laughs> ข้างบ้านกินปลาร้าอยู่ดี นะผมกินเหม็นเน่าโดยที่มันไม่หาสาเหตุไม่ได้มันต้องไปกินศพ กินแบบผ้าพันผ้าก๊อตอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันเหม็นมันเหมือนยาอะไรบางอย่างนะครับแต่ต้องเหม็นนะนะถ้ายานั่นอีกเรื่องนะอาจจะเป็นเทวดาก็ได้นะนะครับผม ต้องเป็นรูปลบรูปลักษณ์ในลักษณะนี้เราต้องเชื่อนะเพราะว่าเราเป็นสายมูเตลูนะครับท่านใดที่บอกเอ้ยยังก้ำกึ่งอยู่เชื่อหรือไม่เชื่อไม่รู้ท่านไม่ใช่สายมูถ้าสายมูต้องเชื่อมั่นสิเพราะว่าครูบาอาจารย์เคยกล่าวไว้ว่า คุณไม่เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของสิ่งที่คุณทำนายอยู่เลยหรือไง นะครับคุณไม่เชื่อหรือไงนะครับว่าไพ่ที่เปิดไพ่ยิปซีเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มันมีความอาถรรพ์อยู่ในนั้นคุณไม่เชื่อหรอ นะครับถ้าคุณไม่เชื่อคุณจะทำนายแม่นได้ยังไง นะครับ สุดท้ายเราก็ต้องเชื่อเพราะว่ามันมีบทพิสูจน์เยอะแยะมากมายให้เรามาทดลอง นะครับเพราะฉะนั้นคนลายมือกากบาทท่านไม่เชื่อความสามารถพิเศษของท่านหรือไง นะครับคุณไม่เชื่อหรือไงว่าปากของท่านมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับแช่งใครเนี่ยลองสังเกตดู นะครับแช่งเขาเนี่ย มันมันทำให้เราเจ็บนะครับแต่ว่าเจ็บในที่นี้ เขาจะทำจริงหรือไม่จริงไม่รู้นะครับเราอาจจะเข้าใจผิดไปเองก็ได้แต่เรามทนไม่ไหวมันเจ็บอยู่ภายในมันมันไปหูเบาไปฟังคนนี้มาก็ได้นะ คนนี้มันบอกว่าไอ้เนี่ยมันว่าเองนะไอ้คนนี้มันว่าเองมันใส่ร้ายให้เจ้านายฟังมันจะเอาเล่นงานเองไปฟังมาจากคนนี้ <laughs> พอท่านไปฟังมาจากคนนี้ท่านก็แค้นแล้วก็แช่งมันคนนี้นะครับเขาผิดไหม เขาไม่ผิดนะเขาไม่เคยทำมันคิดอย่างนั้นแต่ว่าโดนคนนี้ใส่ร้ายมาท่านเผลอไปแช่ง โอ้โหนี่กรรมหนักนี่มันย้อนกลับมาอย่างรุนแรงมากนะครับย้อนกลับมาอย่างรุนแรงมากนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าแช่งใครถ้าไม่มั่นใจนะครับ <laughs> แล้วก็มั่นใจแล้วก็ปล่อยมันเป็นไปตามเวรตามกรรมนะครับมันยังไงมันก็ต้องตายกันทุกคนนะครับผมอย่าไปอย่าไปสนใจมันเลยนะครับจะไปแช่งมันจะไปฆ่ามันจะไปล้างแค้นมันปล่อยมันเดี๋ยวมันกรรมผลแห่งกรรม จะเกิดขึ้นกับเขาเองนะครับจะเร็วจะช้าก็เรื่องของเขานะครับเราหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานเดี๋ยวเทวดาจะคอยปกปักคุ้มครองรักษาเราท่านเชื่อหรือไม่ว่าการสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานมีอานิสงส์เป็นอย่างมาก นะครับหนึ่งเลยเอาง่ายๆเลยเทวดาจะเห็นนะครับถ้าท่านเป็นสายมูท่านต้องเชื่อนะว่าเทวดามีจริงนะครับถ้าคนไหนไม่เชื่อก็เรื่องของเขานะครับเราเป็นสายนี้นะครับจากครูบาอาจารย์ท่านก็บอกแล้วไงว่าเทวดานั้นมีจริงนะครับอย่างตอนที่หลวงปู่ฤาษีลิงดำท่านกล่าวไว้ว่านะครับหลวงหลวงพ่อปานท่านบอกว่า หลวงหลวงปู่ฤาษีลิงดำท่านถามหลวงพ่อปานเทวดาอยู่ไหนนะครับ ลบหลวงพ่อปานท่านถาม ไม่เห็นหรือไง เห็นไหมครับ มีจริงนะครูบาอาจารย์ท่านไม่พูดเล่นนะ ตั้งแต่นั้นท่านก็เลยต้องเข่งต้องครับต้องเพ่งนะครับผมก็บอกแล้วไงเพ่งก็เห็นไม่เพ่งไม่เห็นแต่ว่าคนที่ฝึกจิตตลอดเวลามันก็จะเกิด นะครับเกิดทำให้อย่างนั้นขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะนะครับปฏิบัติธรรมนะครับผมถึงแม้จะเกิดเรื่องราวเหตุการณ์อะไรหรือเหตุการณ์อะไรขึ้นเราก็ต้องเตรียมพร้อมจิตใจเราไว้ก่อนนะครับให้มีพุทธานุสติเกิดขึ้นธรรมานุสติเกิดขึ้นก็คือหายใจเข้าพุทเป็นอานาปานุสตินะครับ นะครับหายใจเข้าพุทหายใจออกโธทำจิตใจให้มันสบายมันแช่มชื่นนะครับวันหนึ่งเราต้องเจ็บอยู่แล้วทุกคนนะครับมีใครบ้างที่จะไม่เจ็บในโลกนี้เราฝึกไว้ก่อนเลยล่วงหน้านะครับผมฝึกไว้ก่อนล่วงหน้าเลยมีใครจะไม่เจ็บนะครับ นะครับทุกคนก็ต้อง เข้าโรงพยาบาลต้องเจ็บป่วยกันทุกคนนะครับสุดท้ายบั้นปลายชีวิตก็อย่างนี้กันทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับปล่อยใจให้มันสบายฝึกเอาไว้ก่อนนะครับให้ทุกข์น้อยที่สุดนะครับนอนถ้ามันทุกข์มากมีหนี้สินเยอะมากนะครับท่านก็ฝึกเลยนะครับท่องคาถาอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าหมอซันก็แนะนำคาถาปัจเจกพระพุทธเจ้านะครับก็คือคาถาเงินล้านนั่นเอง นะครับก็คือคาถาเงินล้านเนี่ยหลวงปู่หลวงปู่ปานนั่นกล่าวไว้เลยว่าคาถานี้มีอานิสงส์มากนะลูกหลาน นะครับ มีอานิสงส์มากถึงขั้นอะไรนะครับถึงขั้นปฏิบัติธรรมนะครับทำให้จิตเข้าสมาบัติแปดได้เลยสูงกว่านั้นก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นฝึกไปนะครับจะนอนก็สัมมาเจชามีนะท่องแบบท้องเพลงของท่านเอาไว้สบายใจจะยังไงก็ได้นะครับบางคนบอกว่าเข้าห้องน้ำได้ไหมเข้าเข้าห้องน้ำได้ไหมหมอซันนะครับเข้าได้ครับผมจะอยู่ที่ไหนก็ทำได้นะครับจะเป็นห้องส้วมห้องขี้ นะขออนุญาตใช้คำนี้นะเพราะว่าเราพูดถึงตามหลักความจริงนะผมจะเป็นห้องอะไรเหม็นแค่ไหนเน่าแค่ไหนนะครับสกปรกแค่ไหนท่องได้งั้นไม่มีการปามาสใดทั้งสิ้นนะครับบางคนเข้าใจผิดว่ามันคือการปามาสหรือเปล่าเรามันอยู่ในห้องน้ำแล้วเรามาท่องนะครับผมถามหน่อยตอนที่ท่านเจ็บปวดรวดร้าวธาตุกำลังจะแตกนะครับขี้แตกลาดอะไรทั้งตัวเนี่ยนะครับผมเราจะเราจะท่องไหมล่ะนะครับผม นะครับเราขี้แตกธาตุแตกเลือดไหลน้ำหนองอะไรอะไรเงี้ยว่าไปก็ว่าไปนะนะครับผมปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมถ้าในเมื่อโอ้เรามีเลือดออกแล้วเราเละหมุนเหม็นเน่าเหม็นนะครับผมแต่ว่าเอ้ยอย่าปามาสมันไม่ใช่แล้วไงใช่ไหมครับผมมันไม่ใช่ปามาสมันคือท่องเมื่อไหร่ก็ได้นะครับขันธ์ห้าก็คืออย่างนั้นนะครับขันธ์ห้านะครับวัตถุธาตุก็อีกเรื่องนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งต่างๆท่านควรที่จะฝึกไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับคลิปนี้ก็คล้ายกับคลิปธรรมทานนะ นะครับหมอซันก็สอดแทรกธรรมะเข้าไปเพราะว่าเรื่องนี้มันคือสุดยอดของชีวิตแล้ว นะครับผมป้องกันไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยเราก็ต้องรู้คิดถึงความตายเข้าไว้นะครับผมทุกคนต้องเกิดมามันก็ต้องตายนะครับแต่ว่าเราตายก่อนตายเราต้องทำอะไรสิ่งที่เราอยากจะทำ นะครับผมก็คือบางคนอยากทำบุญก็พยายามทำให้ได้สวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานทำให้สิ่งดีๆมันเกิดนะครับผมทำให้มันเกิดความมั่นใจความแช่มชื่นเกิดขึ้นนะครับอย่าเสีย นะครับ อย่าเสียชาติเกิดท่านใช้คำนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับ อย่าคิดแช่งใคร อย่าคิดแช่งใครเป็นอันขาดนะครับ ไม่เอานะครับ ถึงแม้ก็จะชั่วจะเลวยังไงนะครับ จะทำให้คนเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน เดี๋ยวธรณีมันจะเปิด แล้วจะสูบมันลงไปเหมือนในคำที่นะครับ คำที่ พระพุทธองค์ท่านเคยสอนไว้นะครับ นะครับ เคยตรัสไว้นะครับผม ขอให้ท่านแช่มชื่นมีความสุขนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ